ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจากมอสโตครีเอเตอร์ชานลกับการเสี่ยง ai, ทายทํานายด้วยไพ่ทาโรไพายิปซีกันเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทําขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับและที่สําคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครและอย่าคลิกลิงก์แปลกๆนะครับโอเคมาเข้าเรื่องการดูดวงทำนายถ่ายทักกันวันนี้เราก็จะมาทำนายถ่ายทักแบบแรนดอมนะเสียงถ่ายแรนดอมไพ่กันเพลินๆเช่นเคยนะครับนะการทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับเออ แการทำนายของเรานี้ปกติผมก็จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหาซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับเท่านั้นคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ใดๆนะครับการทำนายแรนดอมแบบนี้ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดดูได้ทุกท่านทุกราศีเออเพราะเป็นการเสี่ยงทายนะทำใจสบายๆมาดูไปด้วยกันการเสี่ยงทายวันนี้เรามาดูกันในหัวข้อเบาๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยเช่นเคยนะครับมากันในหัวข้อที่ว่า เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปเออเขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปเขาคือใครคนที่คุณคบหาอยู่หรือไม่หรือเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ก็เป็นไปได้ใครคนนั้นหรืออาจจะมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะที่คิดจะทำอะไรต่อไปกับคุณอาจจะเข้ามาหาหรือเข้ามาทำสิ่งใดๆดีๆให้คุณหรือเปล่าลองมาดูกันนะครับเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณอ,อ่าผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ เดอะซันเปิดเห็นเห็นเลยใบแรกมาเดอะซันนี่โอ้โหไม่ธรรมดาดวงดีมากๆเอดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำหรับไพ่ทาโร่สากลนะครับเป็นที่ทราบกันดีท่านที่ดูไพ่เป็นประจำส่วนท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกก็ขอให้น้อมรับไว้เลยว่า คุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำหรับไพ่ทาโร่แล้วเดซันออกมาแปลว่าอะไรเดซันคือความสำเร็จทุกประก,การความสำเร็จทั้งปวงหยิบจับคิดอ่านกาันใดแปลว่าสำเร็จอันนี้ถ้าเป็นพลังงานฝั่งคุณแปลว่าช่วงนี้คุณอยู่ในดวงขาขึ้นจังหวะขาขึ้นหยิบจับอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ดีไปหมดคิดอ่านกาันใดมีโอกาสสมหวังเป็นอย่างสูงสิ่งใดที่เคยติดขัดมามีโอกาสคลี่คลายได้นะครับส่วนถ้าเป็นฝั่งเขาทำนายดีว่า เขากําลังคิดการดีกับคุณอยากมาทําสิ่งดีๆให้คุณแบบนี้ก็ได้ไม่ธรรมดาโอเคไปกันต่อใบแรกเดอะซันมาใบต่อไปจะเป็นอะไรก็ล้วนดีทั้งนั้นแล้วละ่ะเออเดอะซันครอบคลุมไว้แล้วนะครับตามความเชื่อนะเน้นว่าตามความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไพาทารโลเขาเล่นกันมาเขาดูกันมาเป็นหลายๆร้อยปีนะครับ จัดได้ว่ามีความแม่นยำค่อนข้างสูงเลยเออดวงชะตาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตดวงก็ส่วนดวงที่เหลืออยู่ที่การกระทําด้วยนะโอ้อสศวินไม้เท้า Night of Wands คนคนนี้นะตามหน้าไพ่เลย n i h t t o w a n d s เนี่ยทำนายว่าเขามีแนวโน้มที่จะมาจีบคุณมาสารภาพรักคุณหรือมาบอกความในใจบางอย่างแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านว่าคบหากับใครอย่างไรอยู่แบบไหน ท่านที่ยังใหม่ต่อกันไม่เคยคุยกันมาก่อนหรือว่าเมียงเมียงมองมองกันเห็นเห็นกันอยู่แต่ยังไม่เคยพูดจากันเป็นจริงเป็นจังเขาอาจจะเริ่มเข้ามาชวนคุณคุยชวนไปทานข้าวหรือว่าเข้ามาตีสนิทอะไรมากขึ้นแบบนี้แต่อันนี้ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะหมายความว่าคนคนนี้จะต้องรู้จักคุณจริงๆเจอตัวตนกันจริงๆไปมาหาสู่กันได้จริงๆ พวกที่ทักแชทมาจีบอะไรแบบนี้ไม่นับนะครับระวังโดนหลอกนะต้องเจอกันจริงๆรู้จักตัวตนกันจริงๆมีที่มาที่ไปมีหัวนอนปลายเท้าชัดเจนแบบนี้ถึงจะเออวางใจได้ในระดับหนึ่งที่เหลือค่อยคุยกันไปศึกษานิสัยใจคอกันไปดูซิว่าเขาเป็นคนอย่างไรเอาเป็นว่าถ้ายังไม่รู้จักกันจะมีโอกาสได้ทําความรู้จักกันถ้ารู้จักกันแล้ว จะสนิทแนบแน่นมากขึ้นหมายความว่าเขาจะเข้ามาสนิทสนมกับคุณมากขึ้นเข้ามาทําดีกับคุณมากขึ้นลองไปสังเกตดูใครที่มาทำากิริยาดีกับคุณมากกว่าปกติทําดีเกินเพื่อนชวนคุยอย่างนั้นอย่างนี้ชวนไปทานข้าวชวนไปดูหนังฟังเพลง หรือพยายามหาเรื่องมาคุยอะไรแบบนี้สังเกตดีๆคนลักษณะนี้เขาจะเข้ามาจีบคุณเป็นไปได้นะครับส่วนคนที่จีบจีบเป็นอยู่แล้วนั่นแปลว่าคุณอาจจะได้มีโอกาสคุยปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่ยังคาใจอยู่ในบางสิ่งบางอย่างนะถ้ามีสิ่งใดคาใจอยู่จะได้ปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าความสัมพันธ์สงบเรียบร้อยดีนั่นแปลว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นไปอีกลําดับโอเคดีเมื่อกี้มีเดอะซันการันตีอยู่สบายใจได้ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องใดก็แล้วแต่คุณกําลังจะประสบความสําเร็จเออและเขาคิดจะทำยไงกับคุณต่อไปมาดูกันนะครับโฮโหเด็กถือไม้เท้าไม่ธรรมดา Playtop ones เมื่อกี้มีอสุนไม้เท้าตอนนี้มีเด็กไม้เท้านั่นแปลว่าทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขาใจตรงกัน เป็นไปได้ด้วยว่าคุณเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าพลังงานสลับฝั่งกันได้นะนาการดูดวงแรนดอมพลังงานรวมแบบนี้อาจจะเป็นฝั่งคุณที่อายุน้อยหรือฝั่งเขาที่อายุน้อยก็เป็นไปได้แต่คงจะไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันสักเท่าไหร่ความอัศวินกับเด็กนี่เต็มที่ผมให้เริ่มต้นที่หาอายุห่างกัน 2- 3สปี5ปีหรือเต็มที่10ปีอะไรแบบนี้ถ้าแก่กว่านี้อาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะลองพิจารณาดูนะครับ ดวงของคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยหรือตัวคุณเองที่เป็นคนอายุน้อยมีโอกาสที่จะได้คุยกันจริงๆมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันจริงๆใครมีปัญหากัน <c oughs> จะได้ปรับความเข้าใจกันใครไม่มีปัญหาความสัมพันธ์จะดียิ่งขึ้นและทํานายเพิ่มเติมที่ไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กรณีที่เป็นเรื่องงานเรื่องการเรื่องธุรกิจส่วนตัวภารกิจส่วนตัวภารกิจส่วนตัวของคุณกําลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าอืมไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ภารกิจส่วนตัวของคุณกำลังอยู่ในช่วงกนะ้าวหน้าดีงามไปดูกันต่อนะครับแล้วก็อเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณโอ้โหวิลออฟฟอจูนสบายใจได้เลยใบยนี้มาวิลออฟฟอร์จูน ไพ่แห่งกงล้อโชคชะตากงล้อมหาสมบัติใบนี้ปรากฏเมื่อไหร่ก็แปลว่ามีโชคดีแน่นอนเป็นช่วงโชคดีดวงดีขาขึ้นอย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะเป็นไพ่ใหญ่ไพ่เมเจอร์ออกมาทั้งเดอะซันทั้งวิวออฟฟอร์จูนโชคดีกว่านี้นะเวลานี้ผมว่าไม่มีอีกแล้วไม่ว่าใบต่อไปจะเป็นอะไรสองใบนี้ครอบคลุมพลังงานไว้แล้วว่าคุณกําลังอยู่ในช่วงโชคดีมีโชคมีชัยนะครับปลอดภัยทุกย่างก้าวคิดสิ่งใดวางสิ่งใดมีโอกาสประสบความสําเร็จอย่างสูงสุด โอ้โหไม่ธรรมดาโชคดีนะ,ะกงล้อโชคชะตากงล้อมหาสมบัตินอกจากเรื่องความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นแล้วคุณมีโอกาสมั่งคัง่งร่ำรวยมากขึ้นด้วยคําว่าร่ํารวยนี่ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีเงินล้าน10ล้านร้อยล้านอยู่ที่ความพึงพอใจบางท่านมีเงินหมื่นเงินแสนก็พึงพอใจแล้วก็ถือว่ารวยแล้วเช่นกันอะไรแบบนี้เออบางท่านกินอิ่มนอนหลับไม่ได้ต้องการอะไรมากมายชีวิตนี้สุขสบายดีแล้วก็ถือว่าร่ารวยแล้วเช่นกันนะครับโอเค มาดูกันต่อนะไม่ธรรมดาวันนี้พลังงานดีๆแบบนี้เป็นการเสี่ยงทายที่สร้างสรรย้ำเลยว่าดูได้ทุกท่านทุกราศีไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ต้องอิงราศีนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่านโอโหแปดไม้เท้าเอเดอวเฮ้ยไม่ธรรมดา แปดไม้เท้านี่ตามตำราเลยนะเขาว่าไว้ว่าเป็นความก้าวหน้าทุกประการความก้าวหน้าทั้งปวงถ้าคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์จะก้าวหน้าถ้าคิดเรื่องการงานการเงินจะก้าวหน้าเอาเป็นว่าหยิบจับอะไรก็ก้าวหน้าล้วนเลยพุ่งทยานอย่างเร็วทันใจด้วย8ดไม้เท้า8ดไม้เท้าที่พุ่งทยานไปข้างหน้าตําราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าเป็นความก้าวหน้าทั้งปวงก้าวหน้าทุกประการกับคําถามหัวข้อวันนี้ที่เราดูว่าเขาคิดจะทํายังไงต่อไปกับคุณนั่นหมายความว่า เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มันก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วทันใจอะไรแบบนี้เออส่วนถ้าเป็นเรื่องการงานของคุณแปลว่าการงานการเงินของคุณกําลังจะก,ก้าวหน้าเช่นเดียวกันโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับมาเปิดได้ห้าใบก็พลังงานดีเยี่ยมขนาดนี้ที่เหลือจะเป็นอย่างไรไม่ต้องกังวลแล้วถ้าท่านใดประสบปัญหาชีวิตอยู่ขอให้มั่นใจเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงดีขึ้นแล้ว มากน้อยแล้วแต่วัสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับนะละกร,รมกุศลกรรมที่ทำแต่ละท่านด้วยนะ,ะการกระทําก็สำคัญเดอวยไฮพิเทสโอ้ไพ่ใบนี้นะไฮพริเทสนักบวชหญิงสุภาพสตรีชั้นสูงไม่ธรรมดาปรากฏออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าตัวคุณจะได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับ ผู้สูงศักดิ์แวดวงคนที่มีหน้ามีตามียศตำแหน่งในสังคมหรือตัวคุณเองที่จะมีฐานะดีขึ้นก็ได้เช่นกันแล้วยังเป็นไพ่ของสเสน่ห์นะครับสเสน่ห์เมตตามาหานิยมผู้คนจะชื่นชอบคุณมีโอกาสให้ความนิยมชมชอบคุณยกย่องตัวคุณมีโอกาสยกระดับฐานะทางสังคมมากขึ้นด้วยและที่สําคัญเขาหลงคุณมากเขาปลื้มคุณมากโอเคมาดูกันต่อไม่ธรรมดาเออ พลงงานวันนี้ดีเยี่ยมเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณ The World ว้ยวันนี้ไพ่ใหญ่ออกหลายใบไพ่เมเจอร์ออกหลายใบเลย The World นี่ตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนอย่างกระชับเข้าใจง่าย,ายๆเลยว่า c o m p l e t นะความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์พูนสุข จบบริบูรณ์อะไรแบบนี้เรียกว่ารอสิ่งใดอยู่มีโอกาสสมปรัถนามีความสุขฟินกันท่วนหน้าแบบนี้ The world ออกมาคุณคิดอ่านการไดอยู่คุณเร่งมือทําเลยนะอย่าง้อยอย่าเหงาอย่าแผ่วนะครับอยากทําอะไรอยากได้อะไรลงมือทําให้สุดฝีมือ อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าดวงชะตาส่วนหนึ่งดวงชะตาไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตดวงชะตาเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตให้เราดําเนินเดินไปอย่างถูกต้องตามทิศทางที่ควรจะเป็นส่วนที่เหลือจะได้มากได้น้อยอยู่ที่การกระทําอยู่ที่การตั้งใจทําของคุณเดวิ d มาแล้วคุณตั้งใจทําสิ่งใดอยู่การงานการเงนิงนเรื่อง,องส่วนตัวความรักความสัมพันธ์ลุยเต็มที่เดินหน้าลุยเรื่องส่วนตัวของคุณจะประสบความสําเร็จและในคําถามที่ว่าเขาจะคิดจะทายัางไงต่อไปกับคุณคนคนนี้มีโอกาสเดินทางมาหาคุณมีโอกาสเข้ามาพบปะเจ ะจะเข้ามาพูดคุยแม้แต่บางท่านที่กําลังคบหากันอยู่มีโอกาสถูกสู่ขอถูกขอเป็นแฟนถูกขอแต่งงานคนโสดมีโอกาสได้แฟนคนที่มีแฟนมีโอกาสถูกขอแต่งงานไม่แน่นะเออแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านถ้ายังไม่คุ้นเคยกันเขาจะมาขอคุณเป็นเพื่อนเป็นอย่างน้อยเออคุณมีโอกาสได้กัลยาณรมิรที่ดีอย่าลืมวันนี้ใบแรกเราได้เดอะซันใบแรกเราได้เดอะซัน และว The Sun มี The World มีวิวออฟ f อ r t จูนไพเมเจอร์ไพใหญ่3ใบไม่ได้ออกด้วยกันบ่อยๆไม่ธรรมดาวันนี้คุณดวงดีมากน้อมรับไว้นะครับไม่เสียหายพลังงานดีๆแบบนี้ไม่ได้ออกกันบ่อยๆนอกจากคุณจะได้กรลยานมิตรเพิ่มหรือได้แฟนใหม่หรือได้ครองคู่กับใครสักคนที่คุณหมายตาไว้ชีวิตส่วนตัวของคุณก็จะดีมากด้วยเชย่นกันตามความเชื่อนะและการกระทําด้วยนะ ไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งเฉยๆก็ไม่ได้นะครับดวงดีแล้วต้องรีบไปทําความดีนะโอเคมาดูกันต่อแล้วก็อืมโหสิบเหรียญไม่ต้องพูดเยอะใบนี้ สิบเหรียญไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งการเงินและชีวิตส่วนตัวเป็นไพ่ครอบครัวด้วยก็ได้ในบางความหมายหมายถึงการแต่งงานครองคู่การสร้างครอบครัวก็ได้เอาความหมายแรกก่อนความเป็นสิบเหรียญไพ่ธาตุดินความหนักแน่นมั่นคงนะคนธาตุดินก็เด่นแต่ดูได้ทุกธาตุนะครับทุกธาตุทุกราศีดูได้หมดนะความเป็นไพ่ธาตุดินที่หนักแน่นมั่นคงแปลว่าสิบเหรียญน,นี้คุณจะมีภาวะการเงินที่ดีขึ้น ชีวิตมีความเป็นอยู่สุขสบายมากขึ้นและมั่นคงอย่างยืนยาวในระยะยาวเรียกว่าไม่ใช่มีเงินแป๊บ,บแล้วก็หมดไม่ใช่แต่คุณจะมีกินมีใช้ระยะยาวๆนี่คือความหมายที่1ความหมายที่2คุณจะมีคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องมีโอกาสสาสัมพันธ์กันถึงขั้นสร้างครอบครัว ไพ่ครอบครัวตามที่เราทราบกันดีนอกจากสิบถ้วยแล้วก็ยังมีสิเหรียญเนี่ยแหละที่สามารถลงเอยแต่งงานได้ครองคู่ได้แม้แต่คบหาเป็นคู่รักกันได้อะไรแบบนี้ไม่ว่าจะตีความไปนในทางใดก็แล้วแต่ล้วนเป็นความอุดมสมบูรณ์รับไว้เลยสุดยอดโอ้โหไม่ได้ออกกันบ่อยๆไพ่วันนี้ทรงดีมากผมขอรับด้วยคนนะเนี่ยโชคดีแบบนี้มาโชคดีร่วมกันนะครับคุณผู้ชมก็โชคดีผมก็โชคดีด้วยกันเอ เขาคิดจะทำยังไงกับ kind ค of ุณต่อไปโอ้โหเหรียญในออฟเพนท์เกิลมีทั้ง9เหรียญทั้งสิบเหรียญเยอะแยะอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือกินไม่หมดเรียกว่าโอ้โหล้นน่ะเป็นความเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดๆไปเลยวันนี้ไม่ธรรมดาโอ้มาดูกันต่อนะครับอืในแง่เงินทองการมีกินมีใช้ก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำ ใครยังลำบากอยู่ขอให้สบายใจไว้เลยว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายเร็วๆนี้ส่วนคนที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป t e m p ด์เพลเขาจะจัดการทุกสิ่งให้มันถูกต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องตามที่ควรจะเป็น หากคุณยังใหม่ต่อกันเขาจะเข้าตามตรอกออกตามประตูเพื่อเข้ามาขอสารสัมพันธ์กับคุณถ้าคุณกําลังจีบๆกันอยู่คุณมีโอกาสตกลงเป็นแฟนกันสูงมากและถ้าคุณเป็นแฟนกันคบหากันอยู่แล้วคุณมีโอกาสถูกขอแต่งงาน เขาจะทํายังไงต่อไปเขามีโอกาสขอคุณแต่งงานหรืออย่างน้อยก็คือขอคบกันจริงๆจังๆแบบว่าเฮ้ยฉันจริงจ,งจังกับเธอแล้วนะจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนแล้วนะอะไรแบบนี้ส่วนถ้าคนมีคู่ที่มาดูคลิปนี้นะคนที่มีคู่อยู่แล้วทํานายดีว่าคู่ของคุณจะคงรักกันหวานชื่นต่อไปไม่มีปัญหาใดๆเออโอเคมาดูกันต่อขอใบสรุปสักหน่อยนะครับวันนี้อืพลังงานดีๆแบบนี้เขาจะทํายังไงกับคุณต่อไป การเสี่ยงทายแบบนี้ดังที่ผมกล่าวเสมอว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่าก,กดข้ามเพราะนอกจากหัวข้อที่เราดูนอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่จะมีไพ่ดีๆปรากฏออกมาได้ทุกเมื่อนะถึงเราจะถามเรื่องความสัมพันธ์แต่บางทีไพ่อาจจะบอกเรื่องอื่นด้วยก็ได้ The Fool จิตอิสระโชคดีแล้ว บนี้ออกมาในบริบทนี้กับหัวข้อนี้เขาคิดจะทำยังไงกับคุณเขาจะเข้ามาทำความดีให้กับคุณมายื่นข้อเสนอดีๆให้คุณคุณจะได้มีชีวิตอิสระมีความสุขสบายจะได้รับการดูแลจากเขาเป็นอย่างดีที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะบางคู่นะบางคู่เวลาคบหากันจะมีข้อตกลงจุกจิกยิบย่อยข้อบังคับห้ามโน,น่นห้ามนี่แต่ไม่ใช่เขาไม่ใช่คุณคู่ของคุณคนของคุณจะให้อิสระคุณอย่างมาก การมีคู่การครบหากับเขาชีวิตคุณจะยังมีอิสระอยู่ใช้ชีวิตอิสระได้อย่างเต็มที่เขาจะไม่บังคับไม่หวงห้ามคุณคุณอยากทําอะไรทําคุณอยากกินอะไรกินอยากไปเที่ยวไหนได้เที่ยวยังคงใช้ชีวิตได้ตามปกติเผลๆเพลเขาจะเป็นคนซัพพอร์ตคุณสนับสนุนคุณให้คุณได้มีความสุขอย่างเต็มที่อีกด้วยประมาณนี้อ่าอีกสักใบไหมอีกสักใบไหมโอเคนะอีกสักใบนะแถมอีกสักใบส่งท้ายนะครับอืมเขาจะทํายังไงต่อไปกับคุณส่งท้ายจริงๆละ ขอพายใบสรุปหน่อยนะครับโอ้หนึ่งถ้วยเอ็ n ดูความสัมพันธ์ใหม่ๆมาแล้วความสัมพันธ์ที่ดีมาแล้ว ไม่จําเป็นเฉพาะว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆหนึ่งถ้วยนี้แบ่งเป็นกรณีได้ตามบริบทของแต่ละท่านท่านที่ยังใหม่ต่อกันคุณจะได้ความสัมพันธ์ใหม่รักครั้งใหม่มาแล้วท่านที่คบกันอยู่แล้วคุณจะรักกันมากขึ้นส่วนคนที่มีคู่แล้วคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วรักคุณจะหวานช่ายิ่งขึ้นไปอีกประมาณนี้และยังตีความได้ด้วยว่าจิตธุระอื่นๆของคุณก็จะมีความสุขความเจริญมีความสาเร็จร่วมกันมีความสุขร่วมกันอย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้ ขอให้มีความโชคดีทุกท่านดูดวงไว้เป็นแนวทางที่เหลือเอาไปปฏิบัตินะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ